ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผู้เข้าร่วมประชุมนะครับทั้ง ใน onsite ออนไลน์นะครับตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบสองแล้วนะครับแสดงว่าเรื่องนี้ เอ่อเป็นเรื่องที่ฮอตฮิต มีความสนใจมากเพราะว่าเป็นเรื่องความก้าวหน้าของท่านเองเนี่ยนะครับใครไม่มาฟังวันนี้ต้องเสียใจด้วยนะเออแล้วก็ยินดีคนที่เข้ามาร่วมฟังในวันนี้ เมื่อเช้านี้เปิดแล้วก็กองบคก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแหมบางทีคนเข้าประชุมตั้งหลักไม่ทันนะอ่ะไม่เป็นไรท่านมีคำถามอะไร เดี๋ยวถามในชั่วโมงของผมก็ได้นะครับเพราะ ชั่วโมง ของผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งด้วยการสาธารณสุขทรงคุณวุฒิเนี่ยไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราลองมาดูตัวเลขนะครับในปีนี้แหละในปีนี้นะในปีตั้งแต่ตุลาเป็นต้นมาถึง ถึงเดือนไหนเนี่ย นะถึงถึงถึงเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับว่าสัก เป็นยังไงเนี่ยนะครับอ้าว ของปีนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาถึง เอ่อมิถุนาเนาะ ส่งทั้งหมดยี่สิบหกเรื่องหรือยี่สิบหกคนเนี่ยอ้าวผ่านโดยไม่แก้ไขเนี่ยสาม สามในยี่สิบหกก็คือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งในสิบอ่ะอ่ะเออใครทายว่าโอ้ยผ่านฉลุยหนึ่งในสิบเนี่ยเออ ตอนนี้เป็นอย่างนั้นนะ วันนี้เรา จัดประชุม ปฏิบัติการทักษะการเขียนเนี่ยเราต้องการเพิ่มตัวเลขตัวนี้ นะอยากจะให้ผ่านการประเมินโดยไม่มีแก้ไขเนี่ย จากเดิม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพิ่มเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีเนี่ยสิบคนเนี่ยผ่านฉลุยสามคนโอ้ดีเลยนะครับมันก็จะทำให้ เอ่อเราเนี่ยเอ่อมีกำลังใจเนาะแต่ว่า มันก็ต้องเป็นวิชาการนะ ให้เหมาะสมกับ ชำนาญการพิเศษอะนะครับไม่ใช่เขียนมายังไงก็ได้นะซึ่งซึ่งมันจะเป็นต้องทำความเข้าใจกันให้ตรงหลักตรงเกณฑ์ตรงหลักวิชาการนะครับอ้าวถัดไป ผ่านการประเมินโดยแก้ไขเล็กน้อย สิบสี่เรื่อง ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาประมาณนี้นะ เนี่ยส่งมาสิบคนเนี่ยให้แก้ไขเล็กน้อย ห้าคน นะ บวกกับผ่านการประเมิน โดยไม่ต้องแก้ไข นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นส่วนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ความแตกต่างระหว่างการประเมินโดย ไม่มีแก้ไขเนี่ยก็คือคำสั่งเลื่อนเนี่ยมันจะขยับไปณณวันที่ส่งเอกสารครบถ้วนใช่ไหมใช่ไหมครับกองบคเนาะ ถ้าถ้าไม่มีแก้ไขเลยเนี่ยคำสั่งให้เลื่อน ซี แปด ตั้ง ซี แปด มันจะย้อนไปณณณวันที่กองบครับเอกสารครบถ้วนย้อนตรงนั้นเลยนะถ้าผ่านฉลุยเนี่ยนะอ้าวถ้าผ่านเล็กน้อย นะ ถ้าผ่านเล็กน้อยเนี่ย คำสั่งก็จะให้เลื่อนณณวันกรรมการ พิจารณาหรือเปล่าหรือยังไง ฮะ ย้อนไปวันที่ส่งเหมือนกันนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะผ่านฉลุยหรือแก้ไขเล็กน้อยเนี่ยย้อนไปณวันที่ส่งเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีแก้ไขเล็กน้อยเนี่ย เหมือน เหมือนกับ ผ่านฉลุยเลยนะเพียงแต่ว่า เออมันมันมันต้องไปทำอะไรเพิ่มหน่อยนะครับ นะแต่ว่ามีผลเหมือนกันว่าย้อนเป็นณวันที่ที่เอกสารครบถ้วนเนี่ยนะครับ ส่วน แก้ไขมากอ่าเมื่อสักครู่แก้ไขมากหลายคนก็ตอบมานะสามมั่งสามสิบเปอร์เซ็นต์มั่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั่ง จากการดูที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งในสามนะครับ แก้ไขมากหนึ่งในสาม นะ หนึ่งในสามตอนนี้แก้ไขมากเนี่ยความต่างก็คือว่าผลงานย้อนจะย้อนณวันวันกรรมการพิจารณาใช่ไหม ถ้าแก้ไขมาก หรือวันที่เขาส่งมาใหม่ เออ จะย้อนให้ณวันที่ส่งมาใหม่ถ้าผ่านนะครับ ไม่ได้ส่งมาครั้งแรกนะครั้งแรกมันแก้ไขเยอะก็ยังไม่ผ่านไง เอาไปแก้ไขมาใหม่อ่ะส่งมากรรมการดูอีกรอบ เออณวันที่ท่านส่งมานั่นแหละเพราะฉะนั้นการแก้ไขมากถ้าท่านส่งเร็วเนี่ยท่านจะได้ประโยชน์มากเลยนะ นะครับอ่ะอันนี้ก็ก็ก็มีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการประชุมปฏิบัติการวันนี้เราอยากจะลด แก้ไขมากจาก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้มันไปกลับกับข้างบนน่ะ ตัวเลขกลับกันนะเป็น สิบเอ็ด หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผ่านฉลุยเนี่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเออเราก็อยากจะกลับตัวเลขนี้แก้ไขเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ครึ่งต่อครึ่งก็ไม่เป็นไรเนี่ยนะครับอ้าว สำหรับไม่ผ่านการประเมินเลยให้ส่งผลงานมาใหม่อันนี้ ยังยังยังไม่พบนะครับของปีหกหกนี้นะหกห้าจำไม่ได้ว่าไม่รู้มีหรือเปล่าจำไม่ได้มีไหม
มันมีมันมีในลักษณะที่อ่าให้ส่งผลงานเพิ่มนะคะ
เออ ให้ให้ส่งเพิ่ม เออก็ก็ก็คือพูดเพราะๆคือให้ส่งเพิ่ม ถ้าพูดแบบใจร้ายคือไม่ผ่านการประเมินนะ ตรงไปตรงมา อ้าวอันนี้อันนี้เป็นการสรุป ตัวเลขให้ดูเนาะ ท่านอยาก จะอยู่ในตัวเลขไหนอ่ะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลือกเอาเลยนะถ้าชอบแบบไหนเลือกเอานะ แต่ทุกคนก็คงอยากจะอยู่นั่นแหละผ่านฉลุยหรือแก้ไขเล็กน้อยอ่ะนะครับอ่ะวันนี้ เดี๋ยวการวิทยากรแต่ละท่านเนี่ยที่จะบรรยายเนี่ยท่านท่าน ท่านต้องทำตามที่วิทยากรแนะนำเลยนะ นะครับถ้าทำตามนั้นได้เนี่ยท่านก็จะผ่านฉลุยหรือแก้ไขเล็กน้อยเนี่ยนะครับ นะ เอามาดูไส้ในนะรายชื่อผลงานที่ผ่านการประเมินโดยไม่แก้ไขเนี่ยผ่านฉลุยเนี่ย เอาให้ดูรายชื่อคือดูแค่รายชื่อแต่ว่าไส้ในมันก็ต้องดีอ่ะนะวันนี้ไม่ได้ดูไส้ในเดี๋ยวไส้ในจะมีวิทยากรแต่ละท่านที่จะบรรยายต่อว่าไส้ในที่ดีของผลงานวิชาการเป็นยังไงแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยนะครับอ้าว อย่างเรื่องแรกเนี่ยนะครับที่ผ่านการไม่มีแก้ไขเนี่ยนะก็เป็นเรื่องการศึกษา โรคหนอนพยาธิพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำ คลองหลวง รัชโสธรจังหวัดชลบุรี นะครับอันนี้มันก็จะเป็นการศึกษาผลกระทบเนาะหนอนพยาธิซึ่งรายละเอียดข้างในมันก็มีเก็บตัวอย่างโน่นนี่นั่นด้วยความยากลำบากไปตรวจโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ เรื่องที่สองเนี่ย ผลของโปรแกรมการสร้างเสริมความรับรู้ด้านสุขภาพ เรื่องการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อ เอช ไอ วี ของ นักศึกษาระดับอาชีวะ นะครับ อันนี้มันก็จะเห็นว่า ไม่ใช่เป็นการสำรวจนะเป็นการใส่ intervention ที่เป็นโปรแกรมเสริมสร้างความรับรู้เข้าไปแล้วก็วัดก่อนวัดหลังอะไรเงี้ยนะครับ เรื่องถัดมาครับเรื่องที่สามเนี่ยเป็นประสิทธิผลการค้นหาผู้ป่วยโรคเรื้อน ในชุมชนโดยใช้เครือข่าย แอปพลิเคชัน ไลน์ ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน นะในพื้นที่ที่เจ็ดนะครับคือคือโรคเรื้อนเป็นโรคที่ที่หายากเขาก็พยายามจะหาให้ได้โดยใช้เอ่อ intervention ที่เป็นแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยนะครับ นะครับมันก็จะมีมีมีรายละเอียดข้างในอยู่นะครับ อ่ะถัดไปครับ เออถัด ไอ้ที่ผ่านฉลุยมีมีแค่นี้เองนะครับคือคือไส้ในเขาดีนะครับชื่อเรื่องก็น่าสนใจ นะครับ อ่ะอันนี้ส่วนน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะไปอยู่เลย คนส่วนน้อยเนี่ยเราอยู่คนส่วนใหญ่ดีกว่า <laughs> คนส่วนใหญ่ก็คือครึ่งหนึ่งอ่ะอ้าว ก็คือแก้ไขเล็กน้อยเอออันนี้ <laughs> เรามีเยอะเรามีเยอะนะอ่ะอย่างเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่อง ปัจจัยที่มีความสัมพันธ์ต่อพฤติกรรมการป้องกันการดื่มแอลกอฮอล์ของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จังหวัดพิจิตรบอกไปก็ได้นะครับก็คงเป็นคนของสคลสามเนี่ย เออนะของใครก็ก็ก็ไม่ได้บอกชื่อนะปัจจัยก็คือเป็นการเป็นการศึกษา ก็เป็นเชิงสำรวจนะครับแต่เป็นการ วิเคราะห์ยากขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งดูดูปัจจัยใช้สถิติทดสอบว่าความสัมพันธ์กับ พอดีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรมันก็เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญของในกลุ่มนักเรียนนะก็คือเนื้อหาก็มีความสำคัญแล้วก็มีการใช้สถิติอะไรอย่างนี้นะครับการเขียนไส้ในแล้วก็ดีเนี่ยนะครับอ้าว สองจุดสอง นะครับ การศึกษาอัตราการติดเชื้อวัณโรคระยะแฝง และการป่วยเป็นวัณโรคในบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ นะอันนี้เรื่องเรื่องเรื่อง ที บี เป็นเรื่องสำคัญเลย ที บี ระยะแฝงเนี่ยนะครับเขาก็มีการศึกษาการติดเชื้อศึกษาการติดเชื้อได้มันก็ต้องไปตรวจเชื้ออะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีความสลับซับซ้อนอยู่นะครับ แต่ก็มีการแก้ไขเล็กน้อยนะ สองจุดสาม ครับการพัฒนารูปแบบการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูงในโรงงาน นะครับก็คือเป็น อาร์ แอนด์ ดี การพัฒนารูปแบบนะครับรูปแบบเดิมเป็นอย่างนี้เอาไปปรับ เป็นอย่างนี้เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับกลุ่มเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูงในโรงงานอะไรเงี้ยนะครับก็น่าสนใจว่าในโรงงานไม่ใช่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ อ่ะ สองจุดสี่ นะครับผลการจัดบริการอาชีวนามัยและเวชกรรมสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นะครับก็คือเป็นเรื่องของ มาตรฐาน เอ็น โอ ซี เนาะว่าผลการจัดบริการแล้วน่าสนใจตรงที่ในรพสตด้วยอะไรเงี้ยนะครับ สองจุดห้า เป็นเรื่องการเฝ้าระวังโรคและ พาหะโรคลิชมาเนียนะครับในพื้นที่เขตที่เจ็ดนะครับ ถัดไปครับแก้ไข เล็กน้อยอยู่เนาะ อ่ะสไลด์ถัดไป ต่อนะฮะอย่าง สองจุดหก เนี่ยก็เป็นเรื่องการประเมินผลการรักษาผู้ป่วยวัณโรคดื้อยาหลายขนาดนะครับที่ได้รับการรักษาด้วยสูตรระยะสั้นนะครับก็ก็วัณโรคดื้อยามันก็เป็นปัญหา นะครับ ที่แนวโน้มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็น่าสนใจแล้วก็สูตรรักษาเป็นยังไงก็มีการประเมินผลการรักษาอ่ะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ สองจุดเจ็ด ครับการประเมินคุณภาพการบริหารจัดการวัคซีนของคลังวัคซีนโรงพยาบาลพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะอันนี้น่าสนใจทั้งทั้งเป็นชายแดนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องการบริหารจัดการวัคซีนนะครับ สองจุดแปด นะครับความรู้การว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดของเด็ก นักเรียนอายุ ห้าถึงเก้า ปีและกลไกการดำเนินงานของทีมผู้ก่อการดี นะครับอันนี้ก็ก็เป็นดูเรื่องความรู้แล้วก็ดูกลไกการดำเนินงาน เป็นเรื่อง จมน้ำเสียชีวิตของเด็กอ่ะนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ สองจุดเก้า ปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี และพฤติกรรมเสี่ยงที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี กลุ่มสาวประเภทสอง นะครับอันนี้น่าสนใจตรงกลุ่มนะกลุ่มสาวประเภทสองนะเรื่อง เอช ไอ วี เนี่ยครับพฤติกรรมเสี่ยงก็เป็นการศึกษาปัจจัยความสัมพันธ์ใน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 กลุ่มที่เข้าถึงยากเนี่ยนะครับ ถัดไปครับ ถัดไปแก้ไขมาก นะ แก้ไขมากตัวเลขเมื่อสักครู่นี้หนึ่งในสามเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ คงไม่มีใครอยากอยู่ตรงเนี้ย ถ้าไม่อยากอยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องตั้งใจฟังกรรมการที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับอ่ะยกตัวอย่างนะครับที่แก้ไขมาก ก็การพัฒนาระบบ e-learning เพื่อให้ความรู้กฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบสำหรับผู้ประกอบการขายสุราและยาสูบ เรื่องที่สองก็คือผลของโปรแกรมการเสริมสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพต่อพฤติกรรมการป้องกันโรคที่มียุงลายเป็นพาหะแกนของแกนนำครัวเรือนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ สามจุดสาม เนี่ยการศึกษาความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลคัดกรองความเสี่ยงภาวะความดันโลหิตสูง ด้วยวาจาในห้าจังหวัดนะครับ สามจุดสี่ ผู้แสวงบุญ ชาวไทยมุสลิมปราศจากโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลาง เอออย่างอย่างเรื่องนี้ แค่อ่านชื่อก็ ไม่รู้ว่าทำอะไรแล้วเนี่ยนะฮะ <laughs> ก็อาจจะต้องไปปรับแก้ไขมากปรับไก่ตั้งแต่ชื่อนะอ่านแล้วให้รู้ว่าจะทำอะไรยังไงที่ไหนเนี่ยนะอ่ะ สามจุดห้า การศึกษาสถานการณ์ โรคคอตีบและปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคคอตีบประเทศไทยอ่ะอันนี้ก็เรื่องน่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่าไส้ในการเขียนจะต้องปรับให้มันสอดคล้องกับหลักวิชาการเหมาะสมกับการเป็น ที่จะแต่งตั้งให้เป็นชำนาญการพิเศษ ซี แปด เนี่ยนะครับอ่ะถัดไปเลยครับ อ่ะยังแก้ไขมากต่อเนาะ สามจุดหก ความสัมพันธ์ระหว่างความรู้พฤติกรรมนะครับของเกษตรกร เอ่อ ระดับดูระดับเอนไซม์โคลีนเอสเตอเรสเนี่ยนะครับ สามจุดเจ็ด การประเมินยุทธศาสตร์ความร่วมมือระหว่างประเทศด้านการป้องกันโรคและภัยสุขภาพของกรมนะครับ สามจุดแปด ความสามารถในการปฏิบัติงานของบุคลากรกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน สามจุดเก้า การประเมินประสิทธิผลพ่นสารเคมีควบคุมยุงลายของอปทอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะอัน เรื่องเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่มีการ แก้ไขมากนะครับจะเห็นว่าชื่อมันก็อาจจะคล้ายๆ เอ่อเรื่องที่แก้ไขเล็กน้อยมันจะต่างกันตรงไส้ในในการเขียนเนี่ยนะครับว่าเขียนไม่สอดคล้องกับ วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์อะไรยังไงมันไม่ชัดเจนเนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการคงจะมีการยกตัวอย่างให้ให้ฟังนะครับสำหรับรายชื่อผลงานที่ไม่ผ่านการประเมิน หรือให้ส่งผลงานเพิ่มเติมอันนี้ยังยังไม่มีนะครับถ้ามีก็ไม่รู้จะเอามาประกาศหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ <laughs> อาจจะไม่กล้ามาประกาศก็ได้นะนะจุดจุดจุดไว้แล้วชื่อเรื่องอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะหาเป็นการประจานไปนะ ก็โชคดีนะยังไม่มีนะครับ อ้าวทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องผลงานวิชาการนะครับ นอกเหนือจากผลงานวิชาการต้องดีตามเกณฑ์อะไรยังไงแล้วเนี่ยในเรื่องคุณภาพเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผู้ขอรับการประเมินจะต้องผ่าน อีกอันหนึ่งก็คือกึ๋น เออนอกจากการเขียนผลงานวิชาการแล้วกึ๋นก็ต้องดีด้วยกึ๋นจะดีได้แต่ก็ดูจากข้อเสนอแนวคิดที่ผ่านการประเมิน ข้อเสนอแนวคิดเป็นการมองอนาคตนะไม่ใช่เอาผลงานเก่ามาเล่าเล่าทำโน่นนี่นั่นนะถ้าท่านมีผลงานเก่าท่านท่านก็เขียนให้เป็นเรื่องการเสนอแนวคิดก็แล้วกันกรรมการก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับท่านอ่ะนะว่าว่าท่านจะพัฒนาอะไรยังไงเนี่ยนะครับอ่ะ อย่างรายชื่อข้อเสนอแนวคิดที่ที่ผ่านฉลุยนะที่ผ่านฉลุย ก็คืออย่างเรื่องแรกเนี่ยเป็นการพัฒนา แนวทางมาตรการที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อเชิงนโยบาย โดยการขับเคลื่อน ผ่านกลไกการวิจัย เรื่องที่สองเนี่ยเป็นการพัฒนาคุณภาพและความครอบคลุมการจัดบริการอาชีวนามัยและเวชกรรมสิ่งแวดล้อมของหน่วยบริการสุขภาพเพื่อรองรับพรบ เอ็นออกนะครับเรื่องที่สามเนี่ยเป็นการพัฒนานวัตกรรมนะครับ Innovative Healthcare Management เกี่ยวกับการป้องกันควบคุมโรคและรักษาวัณโรค ด้วยกระบวนการสามคูณสามคูณสามคูณหนึ่งพัสนั่นแหละนะ สี่การพัฒนาค้นหาผู้ป่วยโรคเรื้อนรายใหม่ในกลุ่มผู้สัมผัสโรคเรื้อนโดยวิธีผสมผสาน อันนี้ สี่เรื่องเนี้ยก็เป็น เรื่องที่เออมีท่านมีแนวความคิดที่ดีนะว่า ทำไมถึงทำเรื่องนี้มีปัญหาอะไรยังไงก็ระบุชัดเจนแล้วก็มาตรการที่จะมาทำเนี่ย มันก็สอดคล้องกับปัญหาแล้วก็จะเกิดประโยชน์อะไรเงี้ยท่านก็ เขียนเป็นเป็นวิสัยทัศน์มองไปข้างหน้าเนี่ยเออเข้าท่าเข้าทางดีนะสี่เรื่องนี้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ
หกคนค่ะ
ถัดไปครับ ถัดไปก็
ที่บอก
เป็นข้อเสนอแนวคิดที่นำไป ปรับปรุงแก้ไขอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะก็ก็ก็จะอยู่อันนี้เมื่อสักครู่นี้แค่แค่สี่เรื่องเองเนาะ
เด้อ อีก
อันนี้
เนี่ยค่ะดำๆเห็นไหมคะมันแนวแววแววแววอยู่เนี่ย
ก็ก็ก็หลายเรื่องนะครับที่จะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะจะให้นำไปปรับปรุงแก้ไข นะครับเพื่อเป็นการพัฒนากึ่นให้มันให้มันมีวิสัยทัศน์ ที่ดีให้มันชัดเจนนะครับอ่ะ ตัวอย่างเรื่อง แนวคิดที่นำไปปรับปรุงแก้ไขอย่างเช่นอันที่หนึ่งเนี่ย การพัฒนาสิ่งแวดล้อมด้านคุณภาพอากาศภายในอาคารสำหรับช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศเพื่อความปลอดภัยของของผู้เดินทาง นะถ้าจะ พัฒนา ในเรื่องคุณภาพอากาศภายในอาคารก็ต้องบอกว่าคุณภาพอากาศภายในอาคารเนี่ยมัน มันสำคัญยังไงมันมีปัญหาอะไรยังไงนะครับเพื่อความปลอดภัยเนี่ยท่านจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะในเรื่องคุณภาพอากาศไม่เรื่องอื่นนะ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับอ่ะสองพัฒนาเครือข่ายระบบเฝ้าระวังการโรคบริเวณช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศท่าเรือแหลมฉบังอย่างนี้นะฮะ สามการประเมินคุณภาพอากาศควบคุมภายในของสคลสี่การประเมินความพร้อมการกำจัดไข้มาลาเรียให้หมดไปในพื้นที่อำเภอบ้านไร่นะฮะ ห้า การพัฒนารูปแบบการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อนำโดยยุงลายโดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีไลน์นะครับอ่าถัดไปครับเรื่องที่ มีการปรับปรุงแก้ไขแนวคิดเนี่ยนะครับหกการประเมินโครงการ นะครับฟังแต่ชื่อมันก็สั้นไปเนาะแนวคิดจะอะไรยังไงก็ <laughs> ต้องปรับตั้งแต่ชื่อเนี่ยนะ ข้อหกเนี่ยนะอ้าวเจ็ดพัฒนาระบบเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ในกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายแปดการพัฒนาสมรรถนะทีมปฏิบัติการสอบสวนโรคนะครับเก้าการประเมินและจัดการความเสี่ยง จากการทำงาน วิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยนะครับภารกิจสอบสวนโรคอะไรอย่างนี้นะครับสิบการพัฒนารูปแบบชุมชนปลอดบุหรี่ สิบเอ็ดการพัฒนาฐานข้อมูลสนับสนุนการสอบสวนโรคติดต่อสิบสอง แผนพัฒนายกระดับความเป็นเลิศอะไรเงี้ยนะครับ นะสิบสองนะครับอันนี้สิบสองเรื่องก็คือมีมีการแก้ไขมีมีต่ออีกไหมครับ หมดยัง เออยังมีอีกเยอะนะโอ้แก้ไขเยอะนะเนี่ยแนวคิด <laughs> ยังอ่านไม่หมดเลยแสดงว่ามีเยอะนะฮะแนวแนวคิดเนี่ยนะครับเออ ก็ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาท่านอ่านเองแล้วกันมันเยอะเหลือเกินนะนะข้อเสนอแนวคิดนะครับส่วนใหญ่ข้อเสนอแนวคิด ของของคนภายในกรมที่จะขอประเมินขึ้นระดับชำนาญการพิเศษก็ยัง ส่วนใหญ่เลยนะครับก็ยังจำเป็นต้องมีการปรับจูนนะครับให้ รู้จักโฟกัส ปัญหาคืออะไร แก็บของเรื่องที่เราจะทำคืออะไรและจะไป ทำกลยุทธ์อะไรให้มันสอดคล้องกับนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีวิทยากรมาเล่ายกตัวอย่างให้ฟังในรายละเอียดนะครับอ้าวหมดหรือยังครับ นะหมดแล้วใช่ไหม เออ จะเห็นว่า อันนี้อันนี้ยี่สิบใช่ไหมปรับปรุงแก้ไข ผ่านฉลุยนี่สี่ใช่ไหม ทั้งหมดทั้งหมดยี่สิบสี่เนี่ย จากทั้งหมดยี่สิบสี่แก้ไขยี่สิบท่านก็ไปคิดเองกันละกันว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์อะ ถูกไหมผ่านผ่านแค่สี่อย่างเงี้ยก็ก็ก็เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของเสนอแนวคิดเนี่ย ก็เป็นการ ที่จะต้องปรับปรุงอยู่ นะ คือให้ปรับเรื่องเสนอแนวคิดดีกว่าไปไปปรับผลงานวิชาการนะเพราะแนวคิดมันมันไม่ซับซ้อนมันไม่อะไรเขียนให้มันชัดเจนไม่กี่หน้ามันก็มันก็จะเสร็จแล้วเนี่ยนะซึ่งมันก็จะง่ายกว่านะที่ที่เป็นผลงานวิชาการส่วนที่หนึ่งที่ว่ามาเนี่ยนะครับอ่ะวันนี้เราก็อยากจะกลับตัวเลขเหมือนกันนั่นแหละหลังจากที่ฟังวิทยากร บรรยายแนะนำแล้ววันนี้เราก็อยากจะให้แนวคิด ที่มีการแก้ไขอะไรยังไงเนี่ยเนี่ยมันมันมันผ่านฉลุยเนี่ยนะครับ อ่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเป็นลักษณะของผลงานวิชาการและการเสนอแนวคิดที่ผ่านการประเมินเนี่ยมันตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไส้ในเนี่ยกรรมการแต่ละท่านก็ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ สิ่งที่ควรจะต้องปรับปรุงเนี่ยอย่างเช่นผลงานวิชาการเนี่ยเขียนห้าบทบทหนึ่งบทสองบทสามบทสี่บทห้าเนี่ยมันเป็นยังไงหรือหรือหรือแนวคิดตั้งต้นเนี่ยนะท่านตั้งต้นจาก ท่านมีปัญหาอะไร สาเหตุของปัญหาอะไร ถ้าจะแก้เนี่ยท่านแก้สอดคล้องกับสาเหตุหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วแก้แล้วเกิดประโยชน์อะไรยังไงเนี่ยนะครับมันมันต้องสอดคล้องกันอย่างนั้นนะครับ